สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี วัตถุคนนะพี่น้องวันนี้พบกับสองอ่อนอีกเช่นเคยพี่น้องวันนี้ ออกทงพี่น้องกับรถคู่ใจคู่ใจของพ่อใหญ่โอ เดี๋ยวพ่อใหญ่โอมันกำลังมาไปก็เอาพุนพี่น้องเอาพุนไปใส่หน้าเนาะมื้อนี้นะ เอาพุนไปใส่หน้าแล้วก็สิแวะไปเบิ่งว่ามื้อน่ะคลิปบางกี่ เอฟ ซี คือสิเห็นแล้วมีจุดจีหลายๆนะก็เลยว่าสิลองไปลองไปขุดเบิ่งมื้อนี้จะว่าสิได้เนาะ
สบายดียังสบายดียัง
บายดี เอฟ ซี นะ
สบายดี
มาบายดีก่อนนะ
กระแจกระแจรถพี่น้อง
โอ้มึงนะทั้งหมาทั้งทั้งหมาทั้งคนนอนมึงแม่
อันนั้นก็ย่านแต่บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยสาวหอมพุ่น
ไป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 พี่น้อง
สาวหอมคนงาม
ไปแต่เช้ามันจังบ่แดดนะปะ สาวอิงอิงกับ สาวหอมแดง หอม อันนั้นก็ มีเลี้ยงเพิ่นหกหด หดพักเพิ่นเนาะ แน่ บ๊ายบาย กำลังไปพี่น้อง
ลงโหลรถซอยกัน
กำลังไป
ใช่เลย
โย่ ไปเด้อไปหน้าเด้อมื้อนี้เด้อ เอ๊ะ เฮ้ย แม่ รถมันหนักกลพี่น้องได้ยู
รถพญโอบ่แห้ง
มันหนักกลมันนะ พอโอว่าให้เมียมันอยู่ผู้เดียวนะ ไอ้พอผ่ายกันอยู่ผู้เดียวแล้วอ่ะนะ อ่ะ ทึบเอา โย พี่น้อง นั่งถ่ายถ่ายอยู่รถพญาโอ
เมื่อยละ
อยู่มาจนสุดทาง
สองยกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันดินทรายเด้อพี่น้องขนาดสู้ลุงดอนเพิ่นยังไปทางอันไปทางพ้นสูงพุ่นน่ะ โอ้โยโย ทางมันดินทรายแห้งพี่น้อง หลอดบ่ เฮ้ยหลอดเซยเฮ้ย
<laughs>
ทางหัวนี่นะสิบ่นี่
เอาไปหันหลังดีๆเลยก็ลูกหันหลังดีๆเลยลูกล่ะโอ้ยหันหลังใส่เนาะสงสัยสิได้อยู่หินอยู่นี่แล้วอ่ะเลย
บ่ดอกมันทางมันเป็นดินทรายเปียก
สงสัยสิได้อยู่หินไปฝ่ามุนหัวเต้เขาก็หมางหัวมาแล้วนี่
ไกลหอหน้าแล้วพี่น้อง นี่เห็นเถียงอยู่บ่ นั่นไงเถียงเราเอง
ตักแน่ได้เทียงนั่นปีนี้พาอิงอิงนอนหน้าได้ปีนี้ได้แบบนอนละอยากจะนอนหน้าวะ
ฝนเหาะบ่ตกซ้ำพี่น้องเอ้ยว่าสิตกมื้อใดก็บ่ตกเนาะ มาทางอื่นคือว่าน้ำจนหง ชวนหมักแตงกันแล้วเนาะ
เอาปุ่นไปหน้ากันเด้อเอาปุ่นลงกันเด้อลงไหมลูกลงไหมฮะลงแม่บอกให้ลงไปหาอะไรงัวไปไหม
เอ้า
เราจะเอาให้ใส่ให้ใหญ่บ่หรือใส่ตะกร้า
ไม่
น่า น่ามีจังไห้ก็ไหม เศร้าปลายไห้แหละพี่น้อง
พอมาลง
มันสิมีไห้ใหญ่ไห้ใหญ่ไห้นี่นี่นี่ไห้นี่ ดำยำใดแนมหนาแนมลาง หอหน้าแล้วพี่น้องอยู่เที่ยงบัด ฮะ
พอจะได้ไม่สิ่ง
ไดโนสิ่งใช้อาหารนำบ่เออเออไปโอไดโนสิ่งน้อยก็
อ๋อเมียก็ลูก
กินสุมาสมพ่อเลย
นี่พี่น้อง อุ้ยหมดจนขืน
โยซ้ายมายาม
หนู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 สิ่งน้อย
เอาดังไฟปิ้งจีนให้ลูกด้วยพอได้
เพิ่นใส่ไว้นี่พี่น้อง ในกกจำปอได้หมากจำปอ หมากจำพ่อ
ใส่เกลือได้พอใส่ก็ได้
อย่าย่าหรือเปล่า
อืมกินบะ อืม
ขอยลืมมาจะเอาเล็กขี่เหล็กเล็กค้างออกมาไว้นี่ลืม
แซ่บ
เอามาอยู่ขอมา
เล็กค้างอะนะ
ครบครบ
บ่แม่ว่าอยากลูกกินบ่ได้ เบื่อตาย
<laughs> อันบัวตายแล้ว <laughs> กินมาไล่บาทบัวตายใช่ปะ
ไปไม่เอาไปเก็บมาทัว
ยางไปขอหมักทวมก็จะมาตำพี่เนาะ ขอเลยเลยเนาะดีเนาะมีคนแบบมีหน้ากะปุอันหน้าไก่ปลูกหมักทั่ว ขอพอได้มาตำพี่เนาะ อืม มันจอเสือพี่เนาะให้มันปกล้างมือ นี่อาจจะเลือกมาตึงๆ มันตำแสบพี่น้อง ยางเมื่อเที่ยงอะนี่ทัวแต่เท่านี้เห็นงูแล้วเจ้าแต่เอาเท่านี้บ่กล้าเอาต่อแล้ว ตำมักถั่วคือเก่าพี่น้อง ตำมักถั่วคือเก่า ไปโอดังไฟนะบัด ปิ้งเขียดพี่น้องปิ้งเขียดตำมักถั่วเขียดจริงจ้ะ
พี่น้องเอ้ย
เขียดอ่อนจับเขียดเพิ่นบ้างแน่
หวงเขียด
เอ้ยเจ็บเบ็ดจบโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
อ่ะ เอฟ ซี เบิ่งในเขียนน่ะ ใช่เบิ่งเขียนนะ
เขียดห้อยหาน่ะ
โอ้ เขียนพอเนี่ยโอ้ฮาไว้เบิ่งนะพี่น้อง
เปิดออกมาเยื่องก็คือ
กำลังปริงเขียดพี่น้องบ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปทายแล้วมันพอเนี่ยโอ้ซับ เพิ่นถ้าอันมันหกนะพี่น้อง กบมาคือเก่าเมียอิงกะ บ่สำบาย อยู่เป็นหวัด ก็เลยมาอยู่ที่คือเก่าปีเขียดพี่น้อง อืม
ลงอยู่เทเบย สองหมอง
เออ
บ่ค่าได้หมุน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 อยู่ สร้าง
ปีงเขียด จะปีงบ่เบิดบ่เนี่ย
อ๋อก็สิไปปีกเบิดหลายทั้งหลาย
โอ้ รวมๆ
ต้องหามาใส่นั่น
ไม่ใช่ได้นั่นแหละ เออสตอสตอ
มันเป็นทาง
อู้ปีงเขียดตำมักทั่วเด้อพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดเพีย เฮ็ดเพีย เป็นเพียคือบ่ได้กลับ บ่ นี่เด้อมาเด้อ บ่
เออ
เห็นบ่ เห็นบ่ปิ่งเขียดคือปิดกล่องวะ นายเจ้าบ่อยู่บ่
เออ ปิ้งชิ้นแห่ให้เศร้าอิงกับพี่น้อง โอ้ my god
ได้เขียดกับบ่เอามืออีตาโอก็ได้
เพิ่นน่ะบ่เอาเมื่อได้พี่น้องเพิ่นอันป้าไว้ในหน้า เดี๋ยวเพิ่นมาเยี่ยงคืนนี่
นี่ก็
ใส่อันใส่กลับเลยเนาะ มันสิไปยามเพิ่นแหละมันหกเลยถ้าอิงมันก็อยากสอนเนี่ยก็เลย มาคือเก่า
หลาโต๊ะไหมลูกเอ้ย
บ่สำบายก็เลย อาการมีอาการงุนงิด
โดย เอาเพียงลูก
อ่ะ เอาเบียร์
เอาเพียงให้แม่
เอา
ใหญ่ โอ้ให้ถ้วยให้แม่นี่ เบิ่งแม่เอามาทั่วล่างไว้ตำก็
กินเขาวก็นอกจากเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง
เอ้ยเราจะกินหมักโม่
มักโม่ได้เสียงกระแหบแล้ว
กินหมักโม่นี่แห้งคักแล้วลูกเอ้ย
เนี่ย
เวลากินหมักโม่แห้งเสียงบ่มีแม่ว่า
มักโม่เขาจะเอามาใหายเด้ มีแต่แนวเขาจะเอามาหายนะคนแบบอ่องขางก็จะปลูกอันนี้เนาะโทรศัพท์ น้องปีนเขียเท่านะ เริ่มสุกแล้วเนาะถ้าแต่พอเยโอเพิ่นมาแต่ยามกลับจังสิเริ่มตำหมักทั่ว
เฮ็ดดีๆเนี่ยได้ลูกเอ้ย
พอเยโอเพิ่นยังไปนั่นอยู่ เสียงสาวอิงอิงไอ อ้าตะปิงเขียดปิงเขียด อืม โอมาแล้วพี่น้อง
ครับเห็นท้องหลาง
อ้าว นอกจากบ่ได้หนูแล้วยังเฮ็ดกับเสียอดละเงิด เงินแห้ง
เหนื่อยเปล่า
บ้าไม่บ่ได้แล้ว
พ่วงเลยพี่น้อง
บ่ได้จักโตลีนะพ่อ
บ่
อ่ะ
กันกับวลัน
โอ้ปิ่งหนูเฮาเออแม่กำลังว่าสิได้กินปิ่งหนู
บ่ไล่ซ้ำลูกบ่ไล่ เออบ่ไล่จับจะกินเจ้าเลยบ่ กินเจ้าจะลูกกินเจ้า
เขียดก็กำลังสุกเลยนะพี่น้องพอดีเลยพอดีโอมา
เออกระซอยพัก
พอดีตำหมักทรัว กินกับปิ่งเขียดปิ้งชิ้นแห้งของสาวอิงอันนี้นะ
สีเบิ่งหรือบ่จันนี่หันวะ
เออสิไปตามห้องวะ
ตำหมักทั่วได้ไปเนี่ย ปิ้งเขียดกับเบิ่งแน่
ยันบ่สุกพี่น้อง
อย่ายานเขียดติดโควิดก็เลยปิ้งมันจึงสุกกัน อืมอืมได้ มันเด้อตำหมักทั่วเด้อ จะตำหมักทั่วให้กินเด้อ
เย็นแท้ๆนะอยู่เที่ยงหน้านะ
เออเออ อุ้ย
โอ้ย
เป็นโลช่วยไม่ได้มันโล
บวงแม่คือมาอยู่บวงยาวเนาะ
ไม่เคย เออ กินข้าวอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องกินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
อ่ะ
กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
กินข้าวแล้วก็พุนใส่หน้า
คุณน่ะจักจักสอบพอ จักสอบแม่
พุนสิบกระสอบพุนกับพุนแม่ใหญ่เหลืองเอาให้พี่น้องเอ้ยพี่ใหญ่เหลืองแม่ใหญ่เหลืองแล้วมีงัวควายหลาย เสาอิงบ่เสาอิงสะอ่อนบ่มีงัว
ไม่ง่วงไม่กล้วย
บ่มีหยัง
ไม่มีอะไรเลย
ว่าบ่มีก็ลักมีอยู่แต่พี่น้องแต่บ่บ่เอาเป็นชื่อของเฮา สัตว์มันตายเบิดคันเป็นของแม่ใหญ่น้อย
อืม จะอิวหิวข้าว หิวข้าวบ่
หิวบ่ลูก
เออกินน้ำนะ
กินข้าวหลายลูกกินข้าวหลายแม่แห้งดื่มนมมาให้เจ้าอยู่ค่ะ อืมอย่ามาคำใหญ่แหละอีอิงกินข้าวคำใหญ่
มันหิวข้าวเด้
ๆอืม
ขึ้นไปเจียวออกมาเลยเนี่ย
กล่องตัวนี้
เออเจียมเมย์คันตำนะ
เออ
อย่าที่พูดนะว่าว่าร่วมงมหัวกี่มา
อ๋อ
กิน
กินไหมลูกกินข้าวหลายๆเนี่ยกลัว ใช่ข้าวนะใช่ในข้าวนะลูก
อืม
คำใหญ่ๆ
สลายมันจี้เค็ม
อืม
อิง
อิงก็กินข้าวลูก
ชิมดู ปิดไว้ที่เขาเหี่ย อืม แอบอีกนิดนึง อืมบ่เลย
มองเพื่ออาบน้ำมาเดี๋ยวกด
อืมกินเนี่ยลูก เลยกินเนี่ยเลยกินจะกินบ่ได้เด้อ
อ่าเรียบร้อยเอาพี่หลามนั่งเลย เรียบร้อย
ได้หรอวะ
เดี๋ยวเราขึ้นมาแล้วค่ะหิวข้าว อยากกินข้าว
ของกิน มีตำหมักทั่ว แล้วก็ปิ้งเขียด
มาทัว
ขีดเขียดกับเขียดจนไหมมึง ติดตัวเนี่ยแล้วก็ปิ้งชิ้นแห้งเช้าอิงๆเนาะ กินข้าวแล้วเพิ่นอยากกินข้าวจ้าพ่ออย่างอารมณ์บ่ดีอยากกินข้าวบ่ มีข้าวปุ้นนำพี่น้อง สั่งไว้นำปลาเลิศนำ มาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวอยู่เที่ยงหน้าพี่น้อง
หืม
อ๋อ
เพียงปักลูก เสียนปัก เสียนเที่ยงปักเพิ่น
อิงชัย
กินกระปุ่นบ่
อิงชัยแม่
เวลากินปุ่นมาลูก
นี่
มึงกินกับปุ่นมาป่ะ เผ็ดนะ
จะกินกระปุ่นวะจ๊ะ
กินปุ่นมาลูกเบิ่งแม่หั่น
มันจะกินกระปุ่น
บ่เป็ดปานใดดอก
นี่ใส่น้ำลาย นั่งยาก เลยเนาะ
ได้กินข้าวพี่น้อง
ใหญ่แล้วบ่
ง่ายสุดแล้ว
กินข้าวกินข้าว
เอาเขากินวันนี้ มันจะออกมาแล้ว
ล่มลม
อืมเฮียใส่แม่เบิด
กินเขียดมันมันกินเขียดตำบักทั่วกับแสบแล้ว
เบิ่งแม่ให้เบิ่ง
มันหนักมันหนัก
เอาล่ะ บ่เผ็ดดอกแม่สิเผ็ดเพีย
นี่เพชร
พี่จำบักทั่วเอื้อพี่เผ็ด อือฮึ
ในเพจเป็นไร ข้าวเหนียวเนาะปิ้งเขียดอืม
ก็ไม่รู้มันอิ่มมันอิ่มอยู่
เขียนไข่นะ เขียนไข่เนาะ
ข้าวหมูทัว เก็บหมูทัวก็เห็นงูยังงูแบบว่าตัวน้อยๆจ้ะ
ไปเต็มท้องเลย
งูเขียวหางไหม
อืม โมเมนตัวสีดำดำ
มันดำ
ดำดำน้อยๆอืมทำอยู่เกาะไอ้นี่น้อยกว่าอยู่เกาะอีก
หมูป่า
งูหลอกเสียก
อืมตัวสันสัน
หมูป่า
สันสัน
อืมเขาเอิ้นหมูป่า
อืม ป้า
มันจำนิดเดียวสันๆ
อันมีประวัติกับงูอันได้บ่ถือพ่อบันได บาปยักษ์รักมาตรงเฮียน ตอนเย็นอันตอนอยู่อัน
มมสอง
มหนึ่ง
มหนึ่งมสองมสองบ่
มหนึ่ง รักมาตรงเฮียนนะ
มสองมั้ง
อาจารย์บ่คือเราแต่เฮาเนาะแบบ แต่คนอื่นเขาบ่ได้มาได้เขาเอารถไปโรงเรียนอ่อนนั้นยางลัดธงมาคนเดียว <laughs> ไปเหยียบหัวหัวงูป่ามันครบแลนมาคนนอนเรือน
ไอ้ ไอ้แน่นอนเด้อ
โอ้ ว้า ว้างูกันแล้ว
แล้วคันสุดท้ายมันเป็นเมียบทสองแลนเหยียบ
อย่าตายไปทุก
ถ้าหาญาติญาติมาเลยพี่น้อง
เอาแล้วไม่ได้ลูก
ตะกี้นะอ่อนหอนกินนะ กินแบบ แล่นเนาะแล่นมันไม่ตีนก็กินเดี๋ยวนี้นะ
แลนยาว
เดี๋ยวนี้นะโบไก่เดี๋ยวนี้นะคาคาถึงงูปลากันหรือโบไก่เลย
โอ้โอ้ลูกกู <laughs>
มาลงก็ดอกเดียว
จะว่ามันจะออกเลยงูยะ เดี๋ยวก็กันไหน พี่น้องหลังจากกินข้าวอิ่มตามเหลือของหวาน มังในแดงค่ะแท้
กินข้าวแล้วก็เสียพูนลงใส่หน้าแล้วบาด
กินของหวานก่อนนะบ่าว น่าอีก นี่คือมาแดงอะแต่ว่า อืมไง เขาจะเอามาใหายพี่น้องนี่นะบริสุทธิ์หรอก อีกอย่างหนึ่งได้มีหน้าไก่ผูเครื่อง
เออได้แม่กินดอกลูก
อืม อืม หวานหวานหวานพอดีกินเลย
มื้อนี้คนออกไร่ออกนาหลายแต่ว่ามื้อนี้วะ
อืม วันนี้
หนีลงไปก็หนี
กินแล้วกับไปเลย
ย่างดงดงลงไปหันกันหน้าหน้าแม่ใหญ่เหลืองเนาะพี่น้อง โดผู้หน้าแม่ใหญ่เหลือง
มันไก่เหลือว่าไง
ย่างไปกับพุ่นลงไปพุ่นหน้าแม่ใหญ่เหลืองคันบ่บ่ค่านี่ก็เห็นแต่ที่
หลังจากกินข้าวแล้วกับพี่น้องเฮ็ดเวียกต่อยายฝุ่นใส่ไหหน้าไหใหญ่เนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่โอเพิ่นอวยไปใส่ไหใหญ่เลยเพราะว่าฝุ่นน่ะใส่กระสอบมาพี่น้อง อันนั้นโลกก็จับมาแก่เฟืองเนาะ อ๋อไปเฮ็ดเวียกกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ยายฝุ่นยายฝุ่นบัดนี้
ยะ
ยายแล้วค่ะ เขาไปเลยบ่
ถอกรถ
เอาเด้อ
เออ ไปอีกมื้อนี้
เอาเด้อ
ชิบแม่ใหญ่เหลือง
พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะกับมา วันหยุดกับมาหน้าเนาะมายายฝอกยายเห็ดกินของหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจออนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจออนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย